ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เส้นพิษโควิด ลิเวอร์พูลส่อใช้เดยัน ลอฟเรนช่วยลดค่าตัวมิดฟิลด์เป้าหมาย หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ยุโรปหกสมัย ตกเป็นข่าวว่าพร้อมจะใช้เดยัน ลอฟเรนปราการหลังจอมเก๋าชาวโครเอเชีย เป็นตัวช่วยในการลดราคามิดฟิลด์เป้าหมายของสโมสร เพราะว่าไม่อยากที่จะต้องควักกระเป๋าใช้จ่ายในช่วงโควิด สิบเก้า เยอะเกินไป นิโคโล ซานิโอเล่ กองกลางดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีของหมาป่าโรม่า ยังคงตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหงส์แดงลิเวอร์พูล ตามรายงานของซุสซิดาริโอ สื่อชื่อดังของแดนมักกะโรนีที่ระบุเอาไว้ว่า ทีมแชมป์ยุโรปหกสมัย พร้อมที่จะทาบทามนักเตะในวัย ยี่สิบ ปีเข้ามาเสริมทัพ แต่ว่าพวกเขาเองก็ไม่อยากที่จะต้องจ่ายเงินค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์แบบเต็มๆ เนื่องด้วยสถานะทางการเงินที่รายได้ลดลง จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวว่า เตรียมที่จะส่งเดยัน ลอฟเรน ปราการหลังจอมเก๋าชาวโครเอเชีย ที่เหลือสัญญาค้าแข้งอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น ให้เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอ เพื่อแลกเปลี่ยนกับการดึงตัวซานิโอโลเข้ามาเสริมทัพ และจะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายเงินสดอีกด้วย เพราะประเมินเอาไว้ว่ากองหลังวัย สามสิบเอ็ด ปีนั้น น่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ ห้า ล้านยูโร และเป็นการตอบสนองต่อโรม่า ที่กำลังต้องการปราการหลังรายใหม่มาร่วมทีมอยู่ด้วยเช่นกัน เนื่องจากทางหมาป่านั้น ใกล้ที่จะหมดสัญญายืมตัวคริส สมอลลิง กองหลังส่วนเกินของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แล้ว และยังไม่รู้ว่าทีมยักษ์หลับแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น จะยอมขายขาดสมอลลิงให้ในราคาเท่าไหร่ เพราะถ้าหากว่าราคานั้นแพงเกินไป ทางโรม่าเองก็คงไม่คิดจะสู้ค่าตัวด้วยแน่ๆ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวออกมาว่า นักเตะวัย สามสิบ ปีรายนี้ น่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สิบหก ล้านยูโร เจอร์เก้น คล็อปป์ขอมา ลิเวอร์พูลเตรียมดึงสตาร์เรอัลมาดริดร่วมทีมซัมเมอร์นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลมีแผนที่จะดึงตัววินิซิอุส จูเนียร์ ปีกจอมพริ้วของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด สโมสรชื่อดังในศึกลาลิกาสเปนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามคำขอของเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมนี ที่ต้องการแข้งรุ่นเยาว์เข้ามาร่วมทีม จากการรายงานของ Daily Star สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ วีนิซิอุส จูเนียร์ แข้งดาวรุ่งชาวบราซิเลียน แจ้งเกิดกับทางเรอัลมาดริดบนเวทีลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้ ก่อนที่จะมีการหยุดพักการแข่งขันไป เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องจากผู้เล่นตัวหลักของทีมราชันชุดขาว อย่างเอเดนอาซาและมาโกอาเซนซิโอนั้น มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งวินิซิอุส จูเนียร์นั้นก็ไม่ทำให้ซินาดีซีดานผิดหวัง โดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนฟอร์มการเล่นของเขาไปเตะตาเจอเก้นคล็อป กุนซือของลิเวอร์พูล ถึงขั้น request ให้ทีมหงส์แดงนั้นไปดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ สื่อชื่อดังของประเทศสเปนอย่าง โอเค ดิอาริโอ รายงานข่าวว่าเจอเก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมนีนั้น ชื่นชอบในความสามารถและเป็นแฟนตัวยงของวินิซิอุส จูเนียร์ ดาวเตะของเรอัลมาดริด กำลังให้ความสำคัญกับแข้งวัย สิบเก้า ปีรายนี้เป็นลำดับแรกๆของการเสริมทัพ โดยได้ร้องขอให้ลิเวอร์พูลดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ทางทีมหงส์แดงนั้นได้มีการติดต่อพูดคุยกับเอเจนต์ของนักเตะ เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเจรจา เพื่อจะดึงตัววินิซิอุสมายังถิ่นแอนฟิลด์แล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ใช่ทีมเดียวที่ต้องการตัวนักเตะไปร่วมทีม โดยยังมีเปแอสเชสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศส เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ได้มีการติดต่อกับตัวแทนของนักเตะด้วยเช่นกัน โดยสำหรับวินิซิอุส จูเนียร์ วันเดอร์คิดชาวบราซิลนั้น ย้ายจากฟลาเมงโกทีมดังในลีกซัมบ้ามาร่วมทีมเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวที่สูงถึง สี่สิบห้า ล้านยูโร และเจ้าตัวยังได้รับการยกย่องว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแข้งดาวโรจน์ที่จะมาประดับวงการฟุตบอลในอนาคตอีกด้วย สื่อเผยเดมเบเล่เมินซบหงส์ขอปักหลักชิงตำแหน่งคืนในต่างดาวต่อไป อุสมาน เดมเบเล่ แข้งดาวรุ่งดีกรีทีมชาติฝรั่งเศส ได้แสดงความชัดเจนต่อบอร์ดบริหารของทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาถึงความต้องการของตัวเขาที่จะขอต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งในถิ่นคัมป์นูต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเข้ามาก็ตาม ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ประสบปัญหาในการปรับตัวหลังจากที่เจ้าตัวถูกดึงมาร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ แล้วก็อดทนกับฤดูกาลแรกที่น่าผิดหวัง เนื่องจากประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ และเจ้าตัวเองก็มีปัญหาเรื่องวินัยด้วยการมาซ้อมสายอีกด้วย โดยทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในตอนนี้นั้น กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงิน เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และทำให้พวกเขาได้ให้ผู้เล่นช่วยกันยอมลดค่าเหนื่อยลง และเตรียมที่จะสะสางค่าใช้จ่ายในทีมชุดใหญ่เร็วๆนี้ ซึ่งทางลิเวอร์พูลเองก็ได้ให้ความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มาอย่างยาวนาน และมองว่าเจ้าตัวนั้นมีคุณค่ามากกว่าติโมแวร์เนอร์ กองหน้าคนเก่งของอาเบไลป์ซิกเสียอีก หลังจากที่ทางบาร์เซโลนาสโมสรต้นสังกัดของเขาตั้งค่าตัวเอาไว้เพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ ขณะที่อาเบไลป์ซิกนั้นต้องการค่าตัวของแวร์เนอร์ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์นั่นเอง โดยทางด้านของสกายสปอร์ตอิตาเลียได้มีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการเจรจากับบาร์เซโลนาและก็เตรียมที่จะตกลงกันได้ด้วยสัญญายืมตัวระยะยาวทั้งฤดูกาลพร้อมทั้งออปชั่นในการซื้อขาด อย่างไรก็ตามเดมเบเล่เองไม่ต้องการที่จะอำลาบาร์เซโลนาในตอนนี้และเตรียมที่จะเมินความสนใจจากลิเวอร์พูลแล้วหันไปเคร่งเครียดกับอนาคตของตนเองที่ถิ่นคัมป์นูและต้องการชิงตำแหน่งของเขาคืนมามากกว่า พร้อมย้ายทีมกองกลางเนื้อหอมรอเวลาลิเวอร์พูลดึงตัวแทนลาลาน่า ดาวเตะเนื้อหอมรายนี้ตั้งท่าพร้อมที่จะย้ายทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และเปิดทางให้หงส์แดงลิเวอร์พูลเข้ามาดึงตัวเขาไปใช้งานแทนที่อดัมลาลาน่า ฮุสเซมอูอาร์กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของ โอ แอล โอลิมปิกลียงยังคงเป็นแข้งเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลากหลายสโมสร ล่าสุด อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อชื่อดังของฝรั่งเศสได้ออกมารายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นสนใจฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะต้องเปิดศึกชิงตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงรวมถึงยูเวนตุสด้วยก็ตาม โดยก่อนหน้านี้ชองมิเชลโอลาสประธานสโมสรโอลิมปิกลียงได้เคยออกมาแสดงท่าทีว่าพร้อมที่จะขายอูอาร์ในราคาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์เพราะว่าต้องการนำเงินมาค้ำจุนรายได้ของสโมสรที่ต้องสูญเสียไปในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหากองกลางตัวใหม่เพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของอดัมลาลาน่ามิดฟิลด์ชาวอังกฤษที่สอจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น อูอาร์โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในลีกเอิงฝรั่งเศส โดยลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัด ยิงไปได้ สาม ประตู และทำผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างโดดเด่นอีกด้วย เจ้าตัวจึงกลายเป็นที่หมายปองของหลายๆสโมสร ซึ่งก็รวมถึงลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน แดงเดือดนอกรอบ หงส์และผีรุมแย่งเด็กเทพปีเตอร์โบโร สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลกำลังเปิดศึกชิงตัวแข้งรายนี้นอกสนาม ล่าสุดรุมแย่งเซ็นสัญญากับริกกี้เจโจน กองหน้าพรสวรรค์สูงของปีเตอร์โบโร โดยเด็กวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ มีมาคัสแรดฟอร์ดเป็นต้นแบบของเขา แบร์รี่ไฟผู้อำนวยการของสโมสรจากลีกวัน เคยเอ่ยปากว่าเจ้าหนุ่มวัยทีนรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลและลีดยูไนเต็ดมาก่อนเมื่อไม่นานนี้ แต่ล่าสุดค่ายที่มีโอกาสจะเซ็นนักเตะไปร่วมทีม กลับเป็นสองสโมสรคู่อริของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขณะที่โจนเองก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าหากคุณเป็นเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี การตกเป็นข่าวกับสโมสรใหญ่เหล่านั้นก็เป็นเรื่องที่เจ๋งมากแล้ว กองหน้าวัยหนุ่มกล่าวกับ Sky Sports ในตอนนี้ผมอยู่ในสโมสรที่ได้รับโอกาสในการลงเล่นดีแล้ว ได้สนุกกับฟุตบอล ดังนั้นกระแสต่างๆทำผมเสียสมาธิไม่ได้หรอก แต่มันยิ่งทำให้ตัวผมเองมีแรงจูงใจที่จะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำอะไรบนสนามได้บ้าง ที่ผ่านมาผมมีโอกาสดูการเล่นของมาคัส แรชฟอร์ดเยอะมาก ผมได้เรียนรู้เยอะมากจากแนวทางการเล่นของเขา ทั้งนี้โจนเล่นให้กับเดอะพอร์ตมาตั้งแต่ทีมยุวชนอายุ เก้า ปี ซึ่งสถาบันลูกหนังแห่งนี้มีชื่ออยู่ในลำดับต้นๆของการขัดเกลานักเตะเยาวชน โดยจุดเด่นของเจ้าหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ก็คือความรวดเร็ว เขาทำสถิติวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรได้ในเวลา สิบจุดเก้า วินาที ถึงขั้นผู้จัดการทีมดาเรนเฟอร์กูสัน ยกให้เป็นลูกน้องที่วิ่งเร็วที่สุดตั้งแต่เป็นโค้ชมาเลยทีเดียว แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้น ควรที่จะคว้านักเตะรายไหนเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ